All that noise you hear at night when you're home alone. All this shit in my head, yeah, you don't wanna know. On your knees, begging for your life. I'm a forty-four, till you don't, now you're gone. Knife cutting straight to the fucking bone. Hand full of pills, don't know what the fuck they for. Guns and bitches, but
กด auto นี่อ่านฮะ
เอาตัวเอาเอาตัวบ่เพื่อน
เออ เปิด auto
ไปเลย เอาอินเลยบ่เพื่อน
เอาอีกเลย
โอเคได้จัดการ
มันต้องรวย
เฮ้ยมาเลยมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยบ่เข้า
ไปเข้าไปเข้าโอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มาวะ
อ๋อ ไหลอยู่อันนี้ บ่ไหล
เอาเฮ้ยเฮีย แม่งไม่พานี่แม่งเยี่ยมกู
เว็บกาก
โอ้ย
ออกออกออกแม่งรูปแหลงเว็บกาก
ต้อง เดี๋ยวมือนึงกูจะยืมเงินเสือแบก ยืมจังไรนึงพ่อบ่
ตัวตัวพ่อลองลองมึงลองมึง
ได้เพื่อน
เว็บลุกแม่ง
จอกเว็บ
ใช่ไหมครับผม ยืมเงินนะครับ ใช่ไหมครับผมยืมเงินนะครับสักร้อยหนึ่งครับ เยอะไหมผมมีเงินแล้ว ผมมีเงินแล้ว ทำไมบ่ขึ้นที่หน้า เดี๋ยวปืนมันยิงเขาเลย
ได้ ตกลงนะ
เออรอยิงนะ
ได้ เอาเงินให้มัน
<laughs>
บ้านบักโจนาธาน มันเอาเงินร้อยหนึ่งไปปั่นสล็อตต่อจนเบิดโตเบิดตน มันบ่มีเงินจ่ายเสือแบล็ค บาดนี้มันคิดสิฉ้อโกงชาวบ้าน โดยฉ้อโกงบักเทนโด บักโจนาธานกับบักสตีฟ เลยวางแผน ขายไอโฟนปลอมให้มัน เป็นไอโฟนสิบห้าค่ำเดือนแปด บักเทนโดมันคิดว่านี่น่าจะเป็นวิธีสุดท้ายแล้ว เพราะว่ามันสิถูกเสือแบล็คฆ่า มันก็ย้านตายคือกัน นี่เลยเป็นเหตุผลที่มันหลอกขายไอโฟนสิบห้าค่ำเดือนแปดให้บักเทนโด อย่าไปทำตามนะครับเด็กๆ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ฝากไว้ให้คิด
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> เจ็ดสิบบาท หวานเจี๊ยบ บักเทนโดเอ้ย จักแม่นมึงชั่วเนาะ ลาบบาปกูคัก สล็อตต่อแน่นอนคืนนี้
พัสดุมาส่งครับ
ครับ
ไอโฟน สิบห้าค่ำเดือนแปด
อ๋อผมครับ
กูได้ยัง อุ้ยบักหลานซัวๆมันเลียมกูแท้ กูสิเอางี้ละ
ฮัลโหลครับเป็นเบอร์แฮกเกอร์อีสานอยู่บ่เนี่ยครับ ผมต้องการให้เจ้าไปไปสืบเรื่อง บักหลานขาย iPhone ปลอมนี่นะครับ มันมันเหลี่ยมข่อยซุ่มห่านี่ ไปสืบมานะครับ ราคาข่อย งบบ่อั้นครับ ครับผม บง
บักสตีฟ เสือแบล็ค โจนาทาน คุณย่าเขาพูดเอาไว้ว่า พระอาทิตย์เป็นแสงวิเศษเพราะแม้แต่เศษฝุ่นผงก็ทำให้เปล่งประกายได้
เหลี่ยมเงินมันมาจากบาท เจ็ดสิบบาท แล้วมึงติดหนี้เสื้อแบกจักบาท เฮาติดหนี้เสื้อแบกร้อยหนึ่ง แล้วเราต้องจ่ายหนี้เสื้อแบกมื้อใดอีกสองสามมื้อทันอยู่บ่ บ่ทัน เสื้อแบกต้องการมื้อนี้
เฮ้ย สู้สองตัวบ่เลียมเงินกูไปฮะ
อย่าเฮ็ดกู โจนาทานหนีไปเลยโจนาทานหนีไปเลยบ่ต้องห่วงกู อย่า อย่าเฮ็ดกู อย่า อย่าเฮ็ดกู
โอ้มึงบ่รักเงินกู เอฟานไม่
เอ๊ะทำลายเพื่อนฉัน แกไม่รอดเนี่ย
ดูลาฮีโร่ออกโรง เดี๋ยวผมเสือแบล็ควันนี้ผมจะไปตามเก็บเงินบักโจนาทาน ฮ่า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  โอเคครับ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าเราไม่ควรเล่นการพนันจนติดมากเกินไปนะครับ เพราะว่าการที่เราติดมากจนเกินไปทำให้เราไม่มีตังค์แล้วไปยืมตังค์คนอื่นเนี่ย มันก็ไม่ดีนะครับ เขาอาจจะมาทวงเงินเราตอนไหนก็ได้นะครับผมเขาอาจจะเอาปืนมาฆ่าเราแบบเหมือนในคลิปเลยก็ได้นะครับ แล้วเราก็ไม่ควรไปฉ้อโกงคนอื่นนะครับ เพราะว่าการที่เราโกงคนอื่นนั้น มันก็มีผลเวรกรรมที่ตามมาอยู่แล้วนะครับผม เขาอาจจะจกปืนมายิงเราได้ตลอดเวลานะครับ เพราะวันนี้เราอาจจะรอดไปได้ แต่เราก็อาจจะรอดไปได้ไม่ไม่ถึงไม่ถึงเดือนดวงคุงนะครับผม ฝากไว้ให้คิด ยูวินโก้ ก็แล้วก็อีกเรื่องนะครับผมคือผลของเวรกรรมนะครับผมเวรกรรมมันจะตามนำเจ้าน้องเรานะครับผมเอออย่าลืมนะครับฝากไว้ให้คิด อ๋อยังยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับครูครับครูให้เกียรติสีผมนำนะครูครับผมผมนี่ตั้งใจเฮ็ดกันขนาดเลยนี่ครูครับ ครูนี่ต้องให้เกียรติสีผมแล้วนี่ ครับเด้อวันนี้เฮามาถ่ายมาสัมภาษณ์เสือแบล็คนะครับว่าเป็นจังไดนะ
ผมรู้สึกว่างานนี้ทำได้ดีมากน่าจะขึ้นไป Netflix ได้
ครับครับ อย่าอ่อนเด้อคนตีนมา เอ้ยห้าม
ยังมาสัมผัสกู
พ้องว่ะ คุณย่าเคยพูดเอาไว้ว่า
จะไหน
สร้างตัวจะมาหาครูบาบ่ล่ะ
ความหักก็คือ การเว้า แต่เฮามันบ่เว้าเฮาก็มีความหัก ยูวิน
คำคมแม่มันยังวะ
ในประชากรโลกตั้งหกพันล้านคน ฉันคือที่หนึ่ง
อืมอืม เฝ้า หัวขาลิงข้างหลังอะ ออกที่เราให้พี่ถ่ายดิ
เฮ้ยเดี๋ยว เขาจะบอกกูเป็นบ้า เขาบอกกูเป็นแสดงหนังเลย
ดาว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  เน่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 อ้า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  เดี๋ยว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 เน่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 
ผู้ที่ผู้เตรียมรายร่างทุกสิ่งในดวงตาของเขานั้นมองเห็นอะไรกันแน่
ปวดหลังเหรอ ไม่หนวดหายไหม
โอ้ยถ่าย
เอาเลย หนึ่งสอง โอเค มาถ่ายตอนไหน